โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Nikke นะผมกับ เออในเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะผมกับชื่อตอนว่าฝีมือเมดในตำนาน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผมก็ก่อนที่เข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ก็ผมจะพยายามพูดผมจะพยายามพูดให้ช้าๆลงเนาะเพื่อ ท่านผู้ชมได้ฟังไม่รู้เรื่องนะผมเพื่อท่านผู้ชมที่ไม่ได้ดูภาพแล้วกันเราฟังแต่เสียง มาไปดูกันเลย อืม ช่วงหลายวันมานี้นั้นฉันโดนรัฐบาลกลางโถมเอ่อ อะไรเนี่ยฉันโดนงานรัฐบาลกลางโถมนะโถมหนักจนแทบไม่ได้พักเลย โอ้ย คืออะไร นี่ผู้บัญชาการ นายภาพไม่ได้เขียนตรงนี้นะ ไปไปตีแฮะเออแฮะขอโทษที อืมไม่เป็นไรหรอก งานหนักต่อเนื่องงานขนาดนี้เนี่ย จะมีเบื่อจะมีเหม่อหรือเสียสมาธิบ้างนะก็ไม่แปลกหรอกนะ เออฉันได้มาช่วยนี่ไงล่ะ เดี๋ยว ว่ากันแต่แรกนะไอคนที่เอา ไอคนที่เอางานมากองให้ฉันน่ะมันก็คือเธอไม่ใช่หรือไง เออ ก็ไฟตี้ก็เป็นคนของรัฐบาลกลางนะผมก็ เธอก็เป็นคนเอางานมาให้เราทำสิทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวใช่ว่าฉันจะมีทางเลือกสักหน่อยนี่นะ อืมก็ได้ ทำก็ได้ หลังจากจัดการกับประเด็นที่ ไพร์เวตี้ แย้งขึ้นมาเสร็จ อ่าจัดการเอกสารเสร็จอีก สามสี่ฉบับแล้ว อืมนาฬิกาเสร็จแล้วแล้วนะ อืม เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว อืมเยี่ยมมากผู้บัญชาการ อ่าพอเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ย อ่าฉันต้องไปส่ง ฉันต้องไปส่งรายงานหน่อยนะ ระหว่างนั้นน่ะนายก็พักไปนะ อืมก็คงต้องพักอยู่แล้วล่ะ ไม่บอกก็พักแล้ว ฉันจะมองนาต่อเนื่องกันขนาดนี้เนี่ย อืมก็ต้องพักเออก็ต้องพักเหนื่อยก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นต่อนะ นายน่ะพักคนเดียวอาจจะเบื่อก็ได้ ถ้า ถ้านายไม่ติดอะไรแล้วก็ ฉันอยู่พักด้วยก็ได้นะ อืมเธออยากพักก็บอกมาเถอะ อืม ไม่พูดดีๆวะอ้าวแหมตัวละครใหม่เดี๋ยวแมสนี่ แมสอ่าใช่นะ เมดเลยนะ <laughs> เออเมดสักอย่างอะ เมดเปี่ยมรักใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเออเมดเมดเปี่ยมรักครับผม มาท่านกัปตันอยู่ไหม สวัสดีค่ะนายท่าน อ้าวแมสกับเอดแล้ว อืมมีอะไรหรือเปล่า อืมเมดบาสองคนน่ะใจทำอะไรได้ล่ะ อ่าก็ต้องเอาปฏิบัตินายอยู่แล้วสิ ฮะ ทำไมเวลาฉันอยู่ด้วยเนี่ย มันต้องมีอะไรแบบนี้ตลอดเลยฮะ นี่นี่ฉันไม่ได้ขอนะ ฮะ ฉันรู้แล้วนายตั้งใจหลอกให้ฉันน่ะกลับไปเป็นเมดอีกทีสินะ กะแล้วเชียว ฉันน่ะไม่ใช่หุ่นยนต์ไร้สมองนะ ไม่ยอมตามที่นายสั่งตามได้ชอบหรอก ฉันมาแทนฉันมาในฐานะคนของรัฐบาลกลางนะไม่ใช่เมด จะเป็นใครใหญ่มาจากไหนน่ะ จะบังคับฉันน่ะให้เป็นเมดไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดนายอ่ะขอกันดีๆอ่ะ ฉันจะเป็นให้สักพักก็ได้ อยากอยากแต่งก็บอกมาเถอะ อยากแต่งก็บอกเถอะนะ โอ้ยไพเวตี้ จะโวยไปทำไมเนี่ยฮะ อืม เราไม่ได้ทำอะไรคุณหรอกค่ะไพเวตี้ อ่าแค่พักนี้น่ะในท่านติดงานยาวอืมหลายวันเลยล่ะค่ะ อ่ากินนอนน่ะก็ไม่ตรงเวลา อ่าเราก็เลยแค่ว่ามาหาเขาเฉยๆนะคะ อ่ะงั้นงั้นหรอกเหรอ ขอโทษนะฉันเข้าใจผิดไปเองนะเธอขี้มโนอยู่เธอขี้มโนอยู่แล้วนะผม ไม่หรอกนะเธอเข้าใจถูกแล้วล่ะนะ เธอเข้าใจถูกแล้วล่ะนะ แล้วน่ะจะมาบริการเมดถึงบ้านเลยล่ะ <laughs> อ่าแค่ไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ด้วยแค่นั้นเอง แต่ในเมื่อคุณก็อยู่ที่นี่ด้วยแล้วน่ะ มาช่วยกันอีกแรงดีไหมล่ะคะ ไม่รู้สิ ถ้ามีเมดระดับตำนานอย่างเธอน่ะ มาร่วมวงด้วยแล้วก็ก็สบายใจได้เลยล่ะ ไอ้เธอนี่มันตัวชงไว้ ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไพเวตี้เนี่ยใครไม่รู้หรอกมันเขาบ้ายอนะ ชมนี่ชมหน่อยไม่ได้เลยนะ เมื่อกี้เธอพูดว่า เมดระดับตำนานงั้นเหรอ อ้าวเธอไม่รู้หรอกเหรอเธอไม่รู้หรอกเหรอ ที่เมดคาเฟ่น่ะเธอเป็นตำนานที่ยังไม่ลมหายใจอยู่เลยนะ พูดอะไรของเธอเนี่ย เออถึงจะต้องเป็นเมดเออตามที่ไปเต็มใจ แต่เธอเนี่ยก็ยังพยายามอย่างเต็มที่ไม่ให้บริการกับลูกค้าและกลายเป็นสุดยอดเมดของร้านไงล่ะ ก็คือตอนที่ยังมีชีวิตนั่นแหละ ฉันเองเนี่ยก็มุ่งมั่น อาจจะเป็นเมดมืออาชีพให้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องอืมใจรักกำจะพายแล้วก็ ฉันน่ะก็ไม่ยอมแพ้ใครหรอกนะ จงดูชุดอันแสนเลิศเลอของฉันให้เต็มตาซะสิ อย่าโกรธเลยนะคะไฟวิตี้ แม้กับทุกคนอ่ะเขาพูดกันด้วยเจตนาดีนะคะ อืม แล้วตกลงน่ะเธอจะด้วยไหมล่ะ ไม่เอาเด็ดขาด ก็บอกแล้วไงว่าฉันน่ะไม่ใช่เมดแต่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล เดี๋ยวก่อน หืม เมดจากรัฐบาลกลางเหรอก็ฟังดูเจ๋งดีนะเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย ฉันเพิ่งอ่านมังงะเรื่อง <laughs> เรื่องประมาณนั้นไปอะนะ มังงะนะผม เป็นเรื่องที่เมดนั้นเออเป็นเรื่องของเมดที่มีเจ้านายทำงานในรัฐบาลกลาง เธอก็เลยปลอมตัวเข้าไป เอ่อหางานทำในรัฐบาลกลางด้วยเพื่อคอยช่วยเหลือเจ้านายนะนะ อ่าในระหว่างเวลางานน่ะ ก็เป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้ากับลูกน้อง พอเลิกงานน่ะก็จะกลายเป็นเมด เมดในเรื่องน่ะ อืมเก่งจนสุดท้ายแล้วน่ะก็ได้เป็นหัวหน้าของ อ่าหัวหน้าของเจ้านายที่ทำงานเลยแหละนะ ฉันไม่ได้มองผู้บัญชาการว่าเป็นรองของฉันของฉันหรอกนะ แต่นั่นน่ะก็น่าสนใจดีเหมือนกันอ้าว มังงะนั่นชื่ออะไรล่ะ อืมเดี๋ยวส่งให้เลย เดี๋ยวแถมเรื่องแนวคล้ายกันให้ด้วยนะ กลายเป็นคุยถูกคอเสียแล้วผม เดี๋ยวฉันดูอะไรอยู่เนี่ย แต่ในฉันจะได้พักที่ต้องมานั่งดูพวกเธอตีสนิทกันใช่ไหม อืมเดี๋ยวดิฉันอะจะปรุงอาหารให้นะคะนายท่าน อืมขอบคุณนะ อ่ะพวกเธอคุยกันตามสบายแล้วกันนอนดีกว่า เออนี่แกทั้งสามคนคุยกันเรื่องมังงะยาวๆจนฉันทานของหวานเสร็จเลยทีเดียวเชียว <laughs> สรุปก็คือมาคุยกันใช่ไหมไม่ได้มาปฏิบัติเรา โอเคนะมา ก็เป็นไงแบบฝีมือเมนในตำนานนะผมก็นั่นแหละ <laughs> มันตำนานยังไงวะ <laughs> ช่างเถอะครับ ก็ชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ